สวัสดีนะครับ สวัสดีลูกๆนักเรียนทุกคน สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่กับชั่วโมงวิชา พละศึกษา อ่าดีใจแล้วสิ ปกติเราเรียน อะไรครับกีฬาประเภทอะไร แฮนด์บอลใช่ไหม แต่วันเนี้ยชั่วโมงนี้ณเวลานี้เราเรียนไม่ได้ เราเรียนไม่ได้ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องมาออกกำลังกาย บริหารร่างกายต้านภัยโรคโควิด คนละสองท่านะฮะ อันนี้มีงานให้คนละสองท่า ดีใจไหมครับ ถ้าดีใจขอเสียงปรบมือหน่อยเร็ว โยโยเอาโยกตามได้นะ พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยังครับ พร้อมยัง อินทิรา จิรวดี พร้อมหรือยังครับ
พร้อมหรือยังครับ อ่ะพร้อมแล้ว
ขอเสียงหน่อยเร็ว
อ่ะพร้อมนะครับ พร้อมแล้วไปเลย ครับสำหรับ วิชาพละศึกษา ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ ชั่วโมงเรียนที่ห้าประจำวันพุธที่ สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นเรียนเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเรียนกับคุณครูเศรษฐชัยปานศรีหรือครูต้อม นะจ๊ะ <laughs> อ่ะชั่วโมงนี้นะครับ สิ่งที่นักเรียนจะต้อง ทำส่งครูต้อมก็คือการอัดคลิปวิดีโอ การอัดคลิปวิดีโอ การบริหารร่างกายในท่าทางต่างๆ ท่าใดก็ได้ที่นักเรียนถนัดที่สุดนะครับ ส่วน นักเรียนจะหาท่าทางจากไหน YouTube ฟังเสียงให้ดี YouTube นะครับ แล้วอัดมาส่งครูต้อมนะครับ อัดมาคะแนนมี แต่ถ้าคะแนนไม่มีก็แสดงว่าคลิปไม่มานะจ๊ะ จริงไหม ถ้าไม่จริง ก็ลองดูนะครับ อ้าว เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนไม่ส่ง ไม่เข้าเรียนนะฮะ อันนี้ไม่เข้าเรียน ก็เป็นไงอ่ะ ก็ไม่มีคะแนน ไม่ส่งก็ไม่ได้อาหารกลางวัน ใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ ค่าอาหารกลางวันก็ไม่ได้ ค่าอาหารกลางวันก็ไม่ได้ แล้วจะทำยังไงอ่ะ ก็เพื่อนๆในห้องก็จะไม่ได้ไปด้วย เพราะฉะนั้นทุกคนต้องส่งคลิปนะครับ โดยเฉพาะเจแปนกับสเปน โอเว่นด้วยนะจ๊ะ ขอเสียงหน่อยนะจ๊ะโยกย้ายใส่สะโพกโยกย้าย ชวนชวนคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาผู้ปกครอง มาโยกย้ายใส่ใส่สะโพกกายบริหารต้านภัยโควิดคนละสองท่าได้นะครับ อุ้ย อันนี้ Free Fire ไม่ใช่นะอ่ะสำหรับชั่วโมงนี้อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอการบริหารร่างกายต้านภัยโควิด คนละสองท่าสองท่าเท่านั้นสองท่าเท่านั้นนะครับสำหรับชั่วโมงนี้ครูต้อมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ